งานถัดไปของเราก็คือครับไฟเบรกเหยียบแล้วไม่ติดครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัญญาณสวิตช์เบรกครับว่ามันเป็นที่สัญญาณตัวนี้หรือเปล่า โอเค อันดับแรกนะเราก็ถอดชุดนี้ครับ เนี่ยนี่ นี่ ถอดออกมาแล้วดูสวิตช์ไฟ สวิตช์เบรกครับตัวนี้ที่อยู่ด้านใน เราเหยียบแล้วติดบ้างไม่ติดบ้างบางทีก็ไม่ติดเลย ทีนี้มาดูอุปกรณ์ที่เราสั่งซื้อมา ตัวนี้ครับ นี่ นี่ครับ สองขา เราต้องไปถอดตัวเก่าแล้วใส่ตัวนี้เข้าไปแทน นี่ครับอ่านี่ถูกต้องครับ ของเรามันเป็น สองขั้ว สีถ้าสีขาวตัวนี้ปรับระดับได้ครับ อ๋อมันกดลงไปได้เลย แล้วเมื่อกี้มันยืดใช่ป่ะ เมื่อกี้มันยาวกว่านี้เราสามารถดึงออกได้ อืมเห็นไหมเนี่ย มันจะยาวขึ้นมันมันอ่า ถ้าถ้าเบรกเรามันห่างอะนะ เราก็ยืดมันออกได้ ถอยหลังเฉียงเฉียงตรงนี้อ่า โอเคได้แล้ว มันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้สองอันเราต้องดึงเฉียงมาทางนี้นะครับเนี่ย ดึงมาเฉียงเปิดประตูออก อืม อย่างเงี้ยด้านข้าง อ่ะจริงๆเราก็ยังไม่ต้องเสียบนู่นก็ได้เนี่ย เราเอาออกมาแย่ข้างนอกก็ได้เนี่ย โอเคงั้นเราจะทดสอบว่า ไอ ไอตัวสวิตช์ตัวเนี้ยเสียหรือเปล่าโดยการ จ้ำเข้าหากันเลยครับ ถ้าจ้ำเข้าหาแล้วเปิดสวิตช์กุญแจ แล้วไฟมันติดแสดงว่าสวิตช์เราเสียจริงครับ โอเคเนาะ นี่เป็นอันเข้าใจตรงกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแย่นะครับเป็น เป็นลวดเข้าไปนะครับ ปึ๊บอ่า แบบนี้ อ่ะมันจ้ำถึงกัน ถ้าสวิตช์เสียไฟต้องติด เดี๋ยวเราไปดูไฟเบรกกัน อ่า ไฟเบรกติด เห็นไหมครับ ไฟเบรกติด แสดงว่าสวิตช์เรามีปัญหา ถ้าผมไปเอา ไปเอาออกนะ ปึ๊บ เห็นไหมไฟเบรกไม่ติดแล้ว โอเค แสดงว่าสวิตช์เรา ตัวเดิมเดี๋ยวนี้ น่าจะมีปัญหา อ่ะ งั้นเรา ลองอีกที จะได้หายข้องใจ ปั๊บ ไฟเบรกติด โอเคนะ ไฟเบรกติดทั้งคู่ โอเค รู้เรื่องครับ อันนี้นะครับ เรายังไม่ต้องถอดตัวเดิมออกมา เราเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปเลย
Okay.
นี่ครับ เสียบขั้วปุ๊บ เปิดสวิตช์ เราเปิดสวิตช์รถแล้วนะครับ นี่ แบบนี้ แล้วก็ไปดูที่ไฟท้าย ถ้าไฟท้ายเราติดก็แสดงว่าใช้งานได้ นี่ครับ ไฟท้ายเราติดแล้วครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันเสร็จครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดตัวเดิมออกมา ตัวเดิมมันจะบีบตรงปลาย บีบตรงปลายแล้วก็ดึงออกเนาะ โอเคครับ บีบที่แตกแม่งหมดเลย นี่ ช่องนี้ เราก็จะเสียบมันเข้าไปครับ นี่ครับ แกนจะอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราจะเสียบมันเข้าไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะยากหน่อย มันใส่ด้านนู้นก่อนครับฝั่งซ้ายเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้เข้าไปครับ หาอะไรช่วยกดตรงนี้ ให้จะเข้าไปได้ นี่ก็เสร็จแล้วครับ ผลักเข้าไป เปิดสวิตช์ โอเคไม่ติดนะ ไปเหยียบเบรกดูนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็ประกอบแล้วก็ ใช้งาน ก็ฝากติดตามด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ